ไม่อยากเจอภาษีย้อนหลังจงรู้3ข้อนี้ วันนี้ค่ะผู้ประกอบการหลายๆคนเจอการตรวจสอบภาษีย้อนหลังจากทางกรมสรรพากรเพราะไม่รู้และไม่ได้ตั้งใจนะคะถ้าวันนี้เพื่อนๆเองอะสมมติว่าเพื่อนๆเองก็ทำธุรกิจแล้วเราอะได้บอกว่าเราจ่ายภาษีไปเรียบร้อยแล้วเพราะเราก็ฝากให้เขาช่วยจัดการให้ใช่ไหมมันมีปัญหาตรงที่ว่าค่ะเจ้าของกิจการที่เจอปัญหานี้เขามีใบเสร็จด้วยนะใบเสร็จการเสียภาษีที่เกิดขึ้นแต่แล้วพอวันดีคืนดีสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาอะเจอหนังสือบอกว่าคุณมีรายได้แต่ไม่ได้เสียภาษีทั้งที่เราก็บอกว่าถือใบเสร็จเอาไว้เนี่ยพี่นวลแค่อยากจะบอกคุณว่านี่ขนาดคำว่าใบเสร็จของทางกรมสรรพากรก็ค่ะมีการปลอมแปลงมันขึ้นมาได้ ก็ถ้าเวลาสรรพากรมาย้อนหลังอะค่ะก็ยังจะต้องเสียภาษีมันก็คือสิ่งที่อะค่ะเราไม่สามารถอ้างได้แล้วเรานึกสภาพดูนะขนาดแค่บิลใบกำกับของทางกรมสรรพากรอย่างเงี้ยเขายังกล้าปลอมกันเลยใช่ไหมเจ้าของกิจการจำเป็นอย่างมากณวันนี้ที่จะต้องพึ่งตัวเองให้ได้มากที่สุดเวลาที่เราจะให้ใครไปช่วยเสียภาษีให้แทนเราคุณก็ทำอย่างนี้นะคะจ่ายเป็นเช็คสิคุณขีดค่าผู้ถือออกไปแล้วคุณก็ระบุไปเลยค่ะกรมสรรพากรเขาไม่สามารถเอาของคุณไปแปลงไปทำอะไรก่อนได้แล้วก็ไปออกใบเสร็จปลอมๆมาให้คุณบางคนนะคะพี่นนท์ก็จะพยายามเตือนเราเนอะเรื่องของการขอคืนภาษี เวลาที่เราอะค่ะไปขอคืนภาษีคุณต้องยอมรับความเป็นจริงว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่สามารถที่จะแบบว่าคืนเงินให้คุณทันทีที่คุณขอคืนได้อันนี้คือสิ่งที่ต้องรับรู้นะคนขอคืนหลักหมื่นล่อไปเจอเป็นหลักแสนนะคุณบางคนขอคืนไม่กี่ตังค์อะเจอกันเป็นหลักล้านให้ลองชั่งน้ำหนักดูก่อนเนาะชั่งน้ำหนักของการได้เงินคืนมันคุ้มป่ะหนูขอคืนแค่หยิบมือเล็กๆอะหยิบมือเล็กๆของเราเป็นไงฮะคุณเจอขยายไปหนักต้องระวังอะค่ะนี่คืออีกหนึ่งประเด็นอีกอันหนึ่งที่คุณต้องระวังเพื่อนๆอาจจะได้รับคำแนะนำแบบผิดๆอย่างเช่นถ้าคุณไม่มีค่าใช้จ่ายเราก็แบบไปสร้างค่าใช้จ่ายที่มันไม่ได้มีอยู่จริงอะค่ะในกิจการของเพื่อนๆ ตอนที่เราเอาเอกสารเอาอะไรมาสร้างค่าใช้จ่ายอะค่ะวันนั้นนะคะที่เพื่อนๆได้ทำอย่างนั้นไปอะค่ะเพื่อนๆอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่สร้างเอกสารสร้างหลักฐานอันเป็นเท็จกับทางกรมสรรพากรอาจจะเป็นการไปใช้ชื่อใครมารับรายได้ให้มีค่าใช้จ่ายในกิจการพี่นวลเจอนะวันนั้นลูกศิษย์ที่มาเรียนกับพี่นวลน่ะแกบอกว่าพี่นวลคะเนี่ยไปขอกันมาทั้งหมู่บ้านแล้วค่ะแต่โชคดีว่ามาเจอก่อนพอเจอปุ๊บก็เบรกก็บอกว่าไม่ทำอย่างนั้นนะไม่ได้มันทำเป็นทางการทำที่ไม่ถูกต้องคือเวลาที่มันมีปัญหาเจ้าของกิจการนะคะต้องมานั่งรับสภาพกับสิ่งที่เราต้องเจอ เราต้องไม่ลืมนะณวันนี้ค่ะพี่นวลอยากจะบอกคุณว่าค่ะเขาใช้เรื่องของระบบดิจิทัลต่างๆ เข้ามากับผู้ประกอบการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ e-tax invoice e-tax receipt จัดทำเป็นข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ใบกำกับภาษีพร้อมลงลายมือชื่อดิจิทัล ช่วยลดค่าใช้จ่ายเวลาให้กับผู้ประกอบการ e-withholding tax ระบบภาษีหักหนักที่จ่ายอิเล็กทรอนิกส์นี่คือสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะไปปฏิเสธกับมันได้แล้วว่าสรรพากรทันสมัยเพราะเขาทันสมัยจริงๆนะ